มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามพระบรมราโชบาย ด้านการพัฒนาท้องถิ่นของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 VALAYA SAKAEO ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว ได้น้อมนำศาสตร์พระราชา เป็นแหล่งเรียนรู้ภายใน บนเนื้อที่ 78 ไร่ 8 ฐานการเรียนรู้ ที่มีองค์ความรู้ทางวิชาการ ผสมผสานกับแนวทางการพัฒนา และหลักการทรงงานตามพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และพระราชปณิธานสืบสาน รักษา ต่อยอด ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้ ได้นำองค์ความรู้ หลักทางวิชาการ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตนเอง เพิ่มมูลค่าทางการเกษตร เพิ่มรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานราก นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สระแก้ว มีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากภายในมหาวิทยาลัย ออกสู่ภายนอกชุมชน อีกจำนวน 4 แห่งได้แก่ 1. พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ สกร.มรป.หมู่ที่ 7 บ้านซับใหญ่ ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับการจัดสรรเพื่อปลูกยางพารา ซึ่งถือเป็นรายได้หลักของคนในชุมชน ทำให้ชาวบ้านอยากมีรายได้เสริม เมื่อในปี พ.ศ. 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยอาจารย์นักพัฒนาท้องถิ่น เข้าไปศึกษาข้อมูลพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาความต้องการของชุมชน จนนำมาซึ่งการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อวางแผนออกแบบและพัฒนาพื้นที่จากความต้องการของชาวบ้านให้เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ ที่ประกอบไปด้วย 11 ฐานการเรียนรู้ เป็นการนำองค์ความรู้จากภายในมหาวิทยาลัย สู่ชุมชน ด้วยระบบโรงเรือนแบบไฮโดรโปนิกส์ พัฒนาทักษะด้านการปลูกพืช เช่น การปลูกเมลอน และการปลูกผักสลัด เป็นการต่อยอดองค์ความรู้จากฐานการเรียนรู้ที่ 2 กสินฤมิต เกิดนวัตกรรมในชุมชน ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม และผู้สนใจที่เข้ามาเรียนรู้ได้ ในปีพ.ศ. 2564 คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยและชุมชน ได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้น ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชน เศรษฐกิจพอเพียงบ้านซับใหญ่ ศูนย์การเรียนรู้มูลนิธิรัฐบุรุษอุปถัมภ์และจัดตั้งร้านค้าชุมชน เพื่อให้เกิดการรวมตัวของเกษตรกร ทำกิจกรรมร่วมกันในการจัดจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร พร้อมทั้งการสร้างโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน ในปีพ.ศ. 2565 นี้ ได้มีการเพิ่มทักษะให้กับเกษตรกร ด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตผลทางการเกษตร ได้แก่ การแปรรูปเห็ดนางฟ้าเป็นข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า และแหนมเห็ดนางฟ้า การแปรรูปกล้วยเป็นกล้วยฉาบ การแปรรูปเมลอนเป็นน้ำปั่น ซึ่งเป็นการสร้างโอกาสให้เกษตรกรมีทางเลือกในการขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมากขึ้น โดยสร้างอาชีพ ขยายตลาด และสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่มหาวิทยาลัยเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ ยังคงดำเนินกิจกรรมในพื้นที่ไม่ละทิ้งชุมชน และเคียงข้างชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ได้เข้ามานะครับความร่วมมือกับศูนย์การเรียนรู้นะครับด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเราก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับมาตลอดต่อเนื่องนะครับเป็นปีที่3นะครับ จากวันนั้นนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับของเกษตรกรนะครับได้เป็นเรียกว่านวัตกร ของชุมชนได้อย่างแท้จริงนะครับเรามาถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับทางด้านวิชาการนะครับก็คือจากองค์ความรู้จากภายในนะครับสู่ชุมชนนะครับวันนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เขาได้นำไปพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดนะครับสามารถที่จะเกิดความยั่งยืนในพื้นที่แห่งนี้นะครับเราก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับในอนาคตข้างหน้าพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้สามารถที่จะต่อยอดในอนาคตที่ทำให้เกิดความยั่งยืนไม่ว่าจะเรื่องร้านค้าชุมชนนะครับสามารถที่จะแปรรูปผลผลิตแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้แก่ผู้อื่นได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยั่งยืนที่เราคาดหวังไว้แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ก็ไม่ทิ้งพื้นที่แล้วก็อยู่ที่พื้นที่แห่งนี้นะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นอยู่รอดและยั่งยืนต่อไปขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ พลเอกชนรงค์บุญชาติภักดีผู้จัดการศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการศูนย์ท่านพลเอกธงชัยสารสุข ให้มาแนะนำศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ สำหรับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านซับใหญ่ตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ชื่อโครงการว่าโครงการทำ สาธิตการทำสวนยางพารา มูลที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับมีพื้นที่จำนวน 1,300 ไร่เศษ ครั้งแรกเราปลูกยางพาราจำนวน 1,200 ไร่ มีพี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์ประมาณ 120 ครัวเรือนนะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนนามหน่วยเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2557 เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร มูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์มีคำย่อว่าสกรมรป.โดยมี กิจกรรมหลัก 2 กิจกรรมคือ กิจกรรมสาธิต การทำสวนยางพาราครบวงจร 2. กิจกรรม สาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ที่ได้มาสนับสนุนกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โครงการ ปลูกเมลอน โครงการ ปลูกผักไฮโดร โปนิกและโครงการ เพาะเห็ดตลอดกันจนการแปรรูปผลผลิตด้านการเกษตร อนาคตของศูนย์การเรียนรู้ก็อยากให้พี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นภายในจังหวัดสระแก้วหรือบริเวณที่อื่นนะครับได้มาศึกษาเรียนรู้ องค์ความรู้ในศูนย์เพื่อไปพัฒนาต่อยอดเรื่องการประกอบอาชีพด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำสวนยางพาราครบวงจรนะครับแล้วก็การ แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เมื่อก่อนก็ไม่มีความรู้ค่ะ ทีนี้มหาลัยก็มาช่วยให้ความรู้นะคะ มหาวิทยาลัยช่วยความรู้ก็ทำให้ตัวเอง เดินได้ดีขึ้นนะคะ เดิน แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่า จากที่สเปะสปะนะคะค่ะไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะตอนนี้ก็ทำได้แล้วค่ะค่ะ ก็อยากขอบคุณ ทางอาจารย์เอนะคะ ทางมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ที่ให้การสนับสนุน ให้ความรู้เรื่องเห็ดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่มหาวิทยาลัยได้เข้ามาให้ความรู้นะคะก็ได้รับความรู้จากอาจารย์เยอะค่ะ เกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกนะคะเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะคือเมื่อก่อนเราจะเลี้ยงไม่รอดผักมีการเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวประมาณเดือนกว่าๆมีรากเน่าค่ะและเราก็ไม่ทราบสาเหตุค่ะตอนนี้ก็ได้ความรู้ก็คือ ผักไม่มีการเหี่ยว ในระยะช่วงกลางอะค่ะไม่มีความเหี่ยวแล้วก็ต้นใหญ่ค่ะเมลอนก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะเพราะว่า ช่วงแรกๆที่เราจะเจอปัญหาก็คือเราไม่ทราบนะคะว่า ปัญหาแต่ละพื้นที่มันจะเกิดขึ้นยังไง ทีนี้ก็ได้อาจารย์แล้วก็น้องๆเข้ามาให้ความรู้ ก็ได้ความรู้ แล้วก็เราสามารถทำมาได้ประมาณ 4-5 รอบค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะ ราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ที่เข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ปรึกษาแล้วก็ ให้คำปรึกษาตลอดค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาก็จะโทรหาอาจารย์ อาจารย์ก็จะเข้ามาช่วย support แล้วก็มาดูแลให้ตลอดค่ะ ก็ยังอยากให้อาจารย์แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ เข้ามาช่วยดูแลแบบนี้ตลอดไปค่ะ
2. พื้นที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงแผ่นดินของพ่อ หมู่ที่ 6 บ้านใหม่คลองยาง ตำบลซับมะกรูด อำเภอคลองหาด ชาวบ้านในพื้นที่มีการรวมกลุ่มกันแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ต้องการปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นทำเกษตรกรรมแบบใหม่ เพื่อลดการใช้สารเคมีในการควบคุมวัชพืช แมลงศัตรูพืช และลดต้นทุนในการผลิตโดยการทำการปศุสัตว์และพืชที่มีมูลค่าสูงตามความต้องการของตลาด เมื่อในปีพ.ศ. 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยอาจารย์นักพัฒนาท้องถิ่นเข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้และพัฒนาพื้นที่ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยการนำแนวคิดและองค์ความรู้จากภายในมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนจากการพัฒนาตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ในพื้นที่ได้มีการพัฒนาโดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ด้าน คือ 1. ด้านการปศุสัตว์ ได้แก่ หนูนา ไก่ โค และหมู 2. ด้านเกษตรกรรม เช่น การปลูกไผ่ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การเผาถ่านและทำน้ำส้มควันไม้ การนำวัสดุท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ ไม้ไผ่และไม้ยูคามาสร้างเป็นโรงเรือนต้นทุนต่ำ การปลูกพืชผักสวนครัวทั้งในระบบโรงเรือนและไฮโดรโปนิกส์ หรือจะเป็นการปลูกผัก ยกแคร่เพื่อความสะดวกในการให้น้ำ การควบคุมกำจัดแมลงศัตรูพืชและวัชพืช รวมถึงเหมาะแก่การเพาะปลูกสำหรับวัยผู้สูงอายุ นอกเหนือจากนั้น ในปีพ.ศ. 2565 ได้มีการนำเทคโนโลยีระบบ IoT ไปใช้ในโรงเรือนในการตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นในดิน เพื่อรดน้ำแบบอัตโนมัติ หากระดับความชื้นต่ำกว่าความต้องการของพืช ซึ่งในปัจจุบันได้มีผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม และการจัดทำตลาดเพื่อจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาและนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเอง
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่เห็นถึงการพัฒนา ต่างๆในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำการเกษตรรูปแบบใหม่ การลดการใช้สารเคมี การนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เข้าไปทำงานในพื้นที่ การปศุสัตว์ แล้วก็การแปรรูปนะคะ ที่สำคัญคือเราเห็นถึงความร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมพัฒนา และร่วมแก้ปัญหาต่างๆของกลุ่มนะคะ เรารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เราลงพื้นที่ เพราะทุกครั้งที่เราลงพื้นที่ เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเสมอนะคะ เราได้เห็นรอยยิ้ม เราได้เห็นเสียงหัวเราะนะคะ ของทุกๆคน นี่แหละค่ะ คือความสุขของการทำงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น
ทางวลัยลงกรณ์นะคะเข้ามาส่งเสริมเนี่ยทางสมาชิกของกลุ่มได้มีแนวทางการในการทำงานที่ เห็นเป็นรูปธรรมละจากที่ไม่มีองค์ความรู้เลยนะคะ ทางวลัยลงมาช่วยเนี่ยทำให้เราได้เห็นว่าการทำงานที่เรา เป็นแนวใหม่เนี่ยนะคะทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากแล้วทางกลุ่มแล้วทุกคนดีใจมากเลยนะคะที่ได้องค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็ได้สามารถที่จะพัฒนาและต่อยอดไปได้อีกทั้งเทคนิคทั้ง ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยแรกๆนี่เราก็รู้สึกเกรงเหมือนกันค่ะว่ากลัวจะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่เคยมีความรู้ตรงนั้นมาก่อนนะคะแต่พออาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ก็มีวิธี นะคะเทคนิคแล้วก็ เข้ามาส่งเสริมอย่างใกล้ชิดนะคะ มีปัญหาอะไรเนี่ยอาจารย์ก็จะคอยให้คำแนะนำอยู่เสมอนะคะ ก็ทุกวันนี้ เกษตรกรนะคะและสมาชิกทุกคนที่ทำงานตรงนี้รู้สึก ประทับใจค่ะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นนะคะว่าจะสามารถทำงานตรงนี้ไปได้อย่างดีเลยค่ะ
3. พื้นที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เมืองไผ่ หมู่ที่ 1 บ้านเมืองไผ่ ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศ เกษตรกรในพื้นที่ได้ร่วมกลุ่มกันเพื่อทำนาแปลงใหญ่และปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งมีต้นทุนสูงในการทำเกษตร และผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ รวมไปถึงรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อในปีพ.ศ. 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยอาจารย์นักพัฒนาท้องถิ่นเข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้และพัฒนาพื้นที่ โดยการนำแนวคิดการบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากพื้นที่เดิมที่มีการใช้ระบบไฟฟ้า และการใช้น้ำมันในการสูบน้ำเข้าแปลงเกษตร ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวจึงได้มีการนำพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์มาใช้ในพื้นที่ 2 รูปแบบ คือ รูปแบบโซลาร์เซลล์ในลักษณะเคลื่อนที่ได้ หรือที่เรียกว่าชุดนอนนา และรูปแบบติดตั้งอยู่กับที่สำหรับการกระจายน้ำสู่แปลงเกษตร เป็นผลทำให้กลุ่มเป้าหมายสามารถลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับการสูบน้ำได้ถึงเดือนละ 3,000 บาท และเกิดนวัตกรที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านประกอบสร้างโซลาร์เซลล์และการทำเกษตรอินทรีย์ให้แก่ผู้ที่สนใจได้ ในปีพ.ศ. 2564 ได้นำแนวทางการดูแลดินเพื่อให้ดินดูแลพืช จากพื้นที่ที่ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตได้ไม่ดี ในปีพ.ศ. 2565 เมื่อพื้นที่เริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ และมีการปลูกพืชผักหมุนเวียน เพื่อลดปัญหาแมลงศัตรูพืช และเกิดการใช้ธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำปฏิทินการปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปีมาใช้ รวมถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่ม คือ ขนมผักบุ้ง นำผักบุ้งที่เป็นวัชพืชในแปลงเกษตรมาพัฒนาและแปรรูปเพื่อการสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม และสุดท้ายการจัดทำตลาดชิมแอนด์ช็อปนานาเกษตร ร่วมกับภาคีเครือข่ายชุมชนภายนอกศูนย์การเรียนรู้
ในส่วนของบทบาทที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะได้ลงไปขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนและก็ท้องถิ่นภายใต้โครงการ พัฒนาศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับในจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราก็จะมีอยู่หลากหลายที่เลยนะครับซึ่งเราก็ลงไปเนี่ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้เขาสามารถดำรงอยู่ได้ภายใต้หลักของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมองเราว่าเราเนี่ยมีส่วนสำคัญในการลงไปพัฒนาเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยถอด เนี่ยก็จะเป็นการถอดบทเรียนเนาะจากพื้นที่อื่นมาสู่พื้นที่ของตัวเองนะคะเป็นการขยายผลจากความสำเร็จของพื้นที่เราไปสู่พื้นที่อื่นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการช่วยเติมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเติมเต็มองค์ความรู้ทางด้านวิชาการถึงแม้ว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยจะไม่มีองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรเราก็จะพยายามไปหาเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นววไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะครับที่จะเข้ามาร่วมมือผนึกกำลังในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบนะครับรวมไปถึงการในเรื่องของการขยายผลเนาะแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเติมช่วยถอดแล้วก็ช่วยจัดกระบวนการนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยพี่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ที่จะทำในเรื่องของรู้จักการโฟกัสกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยการประชุมกลุ่มคืออะไรนี่ก็ยังไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่มาช่วยจัดกระบวนการให้ทุกคนทุกฝ่ายเนี่ยมีความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็จะได้เห็นเป้าหมายเดียวกันอย่างชัดเจนนั่นเองขอบคุณครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ เพราะว่าการทำคนเดียวมันทำไม่ได้ มันต้องอาศัยเครือข่ายหลายๆภาคส่วนฉะนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยทั้งองค์ความรู้ทั้งเรื่องการตลาดแล้วก็การส่งเสริม แล้วก็ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะที่จะทำแล้วก็ต่อยอดในสิ่งที่เราอยากทำศาสตร์พระราชาเหมือนกับที่เราได้เป็นศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชาของทางมหาลัยอะค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์ก็เข้ามาช่วยมาสนับสนุนครับ ทั้งเรื่องโซลาร์เซลล์ทั้ง เรื่องปุ๋ยเรื่อง เมล็ดผัก เรื่องเมล็ดพันธุ์ ก็มาช่วยก็ ทำให้เรามีพลังจะเดินต่อไปครับ แต่ต่อยอดไปทั้งองค์ความรู้ทางมหาวิทยาลัยก็มาช่วยเราสนับสนุนเราทุกอย่างแพ็กเกจการบรรจุ ถุง ก็ไปสู่ท้องตลาดเราทำให้มันสะอาดทำให้มันดูดีเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปเยอะทำให้เรามีพลังที่เราจะเดินต่อไป
4. พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนสูง หมู่ที่ 2 บ้านโนนสูง ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง เป็นพื้นที่ที่มีสภาพดินที่ขาดธาตุอาหารสำคัญ และมีความไม่เหมาะสมในการปลูกพืช ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดี และให้ผลผลิตน้อย เมื่อในปีพ.ศ. 2563 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยอาจารย์นักพัฒนาท้องถิ่น เข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้และพัฒนาพื้นที่ โดยการบำรุงดินให้มีความเหมาะสมกับการปลูกพืช นอกเหนือจากนั้นยังส่งเสริมการปลูกไม้ดอกเศรษฐกิจใช้น้ำน้อย ดาวเรือง เพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่ม ในปีพ.ศ. 2564 ได้ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักจากวัสดุเหลือทิ้งในศูนย์การเรียนรู้ และการจัดทำโรงเผาถ่านและทำน้ำส้มควันไม้ โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันในปีพ.ศ. 2565 ได้ส่งเสริมแนวทางการบริหารจัดการน้ำมาใช้ในพื้นที่ โดยใช้พลังงานทดแทน พลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ เข้ามาใช้ในพื้นที่ เนื่องจากระบบไฟฟ้าที่ต้องใช้ในการสูบน้ำเข้าไม่ถึงพื้นที่ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ได้เข้ามาพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ ปัจจุบันได้แบ่งพื้นที่ภายในศูนย์การเรียนรู้ออกเป็นการเพาะปลูกหมุนเวียน ในทุกๆปีจะทำกิจกรรม หว่านวันแม่ เกี่ยววันพ่อ ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ เป็นการหว่านข้าว ซึ่งจะทำในรูปแบบข้าวอินทรีย์ การปศุสัตว์ เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลา โรงเผาถ่านและทำน้ำส้มควันไม้ การทำน้ำหมักและปุ๋ยหมัก และมีแปลงปลูกดาวเรือง ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ในการทำงานร่วมกันของชุมชน สร้างรายได้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน
สำหรับ 3 ปีนะคะที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของบ้านโนนสูงตำบลโนนหมากมุ่นนะคะ เราก็ได้นำองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยนะคะ เข้าไปช่วยชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาดินนะคะ แล้วก็องค์ความรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชเศรษฐกิจไม้ดอกนะคะ หรือว่าดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเตาเผาถ่าน แล้วก็พลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ ที่เราเข้าไปสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในการช่วยลดต้นทุนในครัวเรือนของ ชุมชนได้นะคะ แล้วก็เราก็ยังมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนเนี่ยค่ะมีความยั่งยืน แล้วก็อยู่ได้อย่างพอเพียงค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจอย่างมากเลยค่ะที่ทางมหาวิทยาลัยเข้ามาร่วมสนับสนุนนำโครงการนำความรู้มาให้กับประชาชน หมู่บ้านของเรานะคะแต่เพราะว่าต่อไปที่แปลงนี้ก็จะ ให้ คนรู้มากขึ้นว่าบ้านโนนสูงของเรามีกิจกรรมมี อะไรเกิดขึ้นที่นี่ชาวบ้านก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าช่วงนี้เรามีรายได้เสริม มีการปลูกดาวเรืองแล้วก็มีนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ของที่นี่นะคะก็เราก็อยากให้หมู่บ้านของเราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอยากให้ทางมหาวิทยาลัยวไลยอลงกรณ์เนี่ย ช่วยสนับสนุนหมู่บ้านของเราไปเรื่อยๆนำความรู้องค์กรความรู้มาเสริมให้เรา มากยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ
คือทาง มหาวิทยาลัยเข้ามาในพื้นที่ ช่วยพัฒนา และสนับสนุนองค์กร อุปกรณ์ที่เข้ามา เช่นเตาเผาถ่านเนี่ย เข้ามาช่วยให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับวิธีการเผาถ่านแบบเตาครึ่ง ที่มันเป็น ได้ถ่านออกมาแบบ ไม่เป็นขี้เถ้าเยอะนะครับ ช่วยประหยัดลดต้นทุนในการ ใช้แก๊สหุงต้มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเหลือเยอะ เราก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยการขับเคลื่อนแนวคิด ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและพื้นที่ให้บริการของมหาวิทยาลัย มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนา และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน จากภายในมหาวิทยาลัย สู่ภายนอกชุมชน เพราะเราคือ มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น